คุณอย่าลืมสิว่าเด็กที่เขาทำอะไรไม่ได้แล้วไม่ทันเพื่อน มันโดนทำร้ายอะไรบ้าง แต่ก่อนนี้ด่าเขาจริงๆอ่ะตะคอกเขาจริงๆเอ๊ะทำไมทำไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนเขาก็ทำได้เปรียบเทียบขึ้นมาเลยคนอื่นก็ทำได้ตัวเองทำไมทำไม่ได้ ถ้ามีคนมาตะคอกเราอ่ะ คุณจะเป็นยังไงถ้าเป็นฉันฉันก็ไม่ทำหรอกฉันก็ไม่พับหรอกที่นอนอ่ะ ฉันไม่เก็บแน่นอนยังไงก็ช่าง แต่เมื่อในเรื่องของ EF เข้ามาละ เปลี่ยนเลยค่ะ เปลี่ยนในเรื่องของคำพูดเริ่มที่คุณครูก่อนกลับมาดูตัวเองด้วยว่า ตัวเองสอนอะไรกับเด็กบ้างให้ความสำคัญกับเขาอะไรยังไงบ้างในเรื่องคำพูดคุณครูได้ฆ่าเขาไหม ภาพที่นอนเราก็ลองใช้คำพูดไปใหม่สิว่าโอ้โหตัวเอง พับที่นอนได้เก่งไหมครูจะลองดูเนาะหนูทำได้อยู่แล้ว วันนี้เพื่อนๆคะเราพับที่นอนละแต่ก็ยังมีเพื่อนที่เรารออยู่เนาะเราไม่ไปก่อนเนาะประมาณนี้ค่ะ ยังไงหนูลองพับนะคะพับเสร็จแล้วก็ไปเก็บเข้าที่แล้วคุณครูจะรอ
ทำได้ไหม
ได้
หนูพับที่นอนยังไง
เสร็จแล้ว ว่าถ้าเรา เรื่องบัตร แล้วเอาไปไว้ มันจะพอตู้
มีเพื่อนคนนึงเขายังทำไม่เสร็จผมทำยังไงคะ
รอเพี้ยนก่อน
เราต้องรอเพื่อนหนูรักเพื่อนไหมล่ะประมาณนี้เหมือนกับว่าเราใช้กับเด็กด้วยเราก็ใช้ทั้งกลุ่มด้วยคำพูดของเราอะค่ะมันจะเปลี่ยนไปเลย
เรารอเพื่อนก่อนเพื่อนก็ทำได้เห็นไหม รอได้ไหมคะ
เราจะทิ้งเพื่อนไหม
ไม่ เราจะไปห้องกัน
ถ้าให้โอกาสเด็กแล้วความคิดของเด็กมันเหมือนกับว่าฉันอยากอยู่ตรงนี้นะฉันอยากเรียนรู้เขาพร้อมนะคะ
เริ่มได้แล้วเริ่มได้แล้ว หนึ่งงานเห็นไหมเอาเลยค่ะเก็บเลย
เราพับเป็นก้อนๆได้แล้ว
ที่ ค่ะเพื่อนเขาชมเห็นไหมคะมุกพับเป็นก้อนๆได้แล้ว
คนที่ได้เขาก็จะชมเพื่อนแล้วมันจะเกิดแบบว่าเอาละฉันก็ทำได้ฮะ มันส่งผลถึงสมองนะคะมัน
หมดแล้วครับเอาต่อไป
เหมือนถ้าเขาทำได้อะคุณได้โล่ได้อะไรที่ยิ่งใหญ่ประมาณนี้ค่ะมันเปลี่ยนโลกได้ทั้งโลกโอ้ตรงนี้เองมันก็ทำให้แรงเสริมแรงเรากลับมาเหมือนเราได้โล่มันเด็กวันหลังฉันต้องกระตุ้นละ ไม่ได้ละทิ้งคำพูดตรงนี้อะไรที่ ฆ่าเด็กคำพูดที่ฆ่าเด็กฉันจะทิ้งลงนะ มันจะต่อยอดในเรื่องของการแก้ปัญหาของเด็กด้วย ถ้าเรากระตุ้นเขานี่เขาให้โอกาสเขาในเรื่องของปัญหาทุกอย่าง เขาก็จะไม่ท้อไงคะ เหมือนกับว่าเรื่องที่มันยากอะ ทำได้ เราทำได้ เราตัวเล็กๆแค่นี้เป็นคนบุคคลแค่มุมมุมหนึ่ง เราจะมาเป็นคนสร้างโลกได้ไหม มันสร้างโลกไม่ได้ แต่มันมีพื้นฐานในการสร้างโลกได้
ทำได้ไหมครับ
ทำได้ครับ เธอเยี่ยมจริง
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 เยี่ยมให้เพื่อน